สวัสดีครับท่านผู้ชม จับตาเจ็ดนักเตะต่างชาติหน้าใหม่ที่น่าจับตามองบนเวทีไทยลีกประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 สำหรับไทยลีกในฤดูกาลนี้ บรรดาทีมท็อป 5 ไทยลีกพวกเขาต่างเสริมนักเตะเข้าสู่ทีมอย่างบ้าคลั่ง โดยเฉพาะนักเตะต่างชาติ หลังจากทีมท็อป 5 ไทยลีกพวกเขาได้สิทธิ์เล่นฟุตบอลถ้วยเอเชีย รวมถึงฟุตบอลถ้วยอาเซียน ทำให้พวกเขาต้องมีสควอตทีมที่ใหญ่ขึ้น บุรีรัมย์พวกเขาได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทในรอบแบ่งกลุ่ม และฟุตบอลถ้วยสโมสรอาเซียน อย่างฟุตบอลรายการช้อปปี้คัพ แบงค็อกยูไนเต็ดพวกเขาได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทในรอบเพลย์ออฟ ส่วนการท่าเรือ FC พวกเขาได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีก 2 และล่าสุดเป็นเมืองทองยูไนเต็ดพวกเขาส้มหล่น ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีก 2 ในรอบแบ่งกลุ่ม หลังจากที่ทีมจากเวียดนามถอนทีม โดยสิทธิ์นี้ตกเป็นของทีมอันดับ 4 ไทยลีกอย่างบีจีปทุม แต่ทางบีจีพวกเขาถอนทีม ทำให้สิทธิ์ตกไปถึงเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ไทยลีก ขณะที่ทางบีจีปทุม พวกเขาได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วยสโมสรอาเซียน จากฟุตบอลรายการช้อปปี้คัพที่มีเงินรางวัลสูงถึง 18 ล้านบาท เรามาดูกันว่าเจ็ดนักเตะต่างชาติหน้าใหม่ที่น่าจับตามองบนเวทีไทยลีกประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ว่ามีใครกันบ้าง นักเตะที่น่าจับตามองรายแรกเป็นฮุสเซน อัลกาซานี กองหน้าวัย 27 ปี ดีกรีทีมชาติโอมาน ของแบงค็อกยูไนเต็ด โดยกองหน้าวัย 27 ปีรายนี้ เริ่มต้นค้าแข้งกับสโมสรอัลซูไลในลีกบ้านเกิด ก่อนที่จะทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนไปเข้าตาสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกอิหร่าน อย่างสโมสรเซปาฮาน ฮุสเซน อัลกาซานี เจ้าตัวค้าแข้งกับสโมสรเซปาฮาน ทีมยักษ์ใหญ่ในลีกอิหร่าน 2 ฤดูกาล ก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในลีกบ้านเกิดอีกครั้งกับสโมสรอัลซีช จนพาทีมอัลซีชคว้าแชมป์ลีกโอมาน และยังพาทีมอัลซีชคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยรองของเอเชีย อย่างฟุตบอลรายการ AFC คัพในฤดูกาลล่าสุด และเจ้าตัวยังคว้าดาวซัลโว AFC คัพไปครอง โดยผลงานกับทีมชาติโอมาน ดาวยิงวัย 27 ปีรายนี้ ติดทีมชาติโอมานตั้งแต่อายุ 20 ปี ลงสนามไปทั้งหมด 51 นัด ยิงไป 11 ประตู และอัลกอซานีเจ้าตัวยังเคยดวลกับทีมชาติไทยมาแล้ว ในศึกเอเชียคัพ 2023 ที่ผ่านมา ก่อนที่ทีมชาติไทยกับโอมานจะเสมอกันไป 0 ประตูต่อ 0 สำหรับฮุสเซน อัลกอซานีถือว่าเป็นนักเตะจากตะวันออกกลางรายที่ 3 ของทีมแบงค็อกยูไนเต็ด ต่อจากมามูดเอส และบัสเซล จาราดี นักเตะที่น่าจับตามองรายที่ 2 เป็นมาเซโล ยาโล กองหลังทีมชาติกินีบิเซา วัย 30 ปี ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยกองหลังวัย 30 ปีรายนี้ เริ่มต้นเส้นทางการค้าแข้งครั้งแรกกับสโมสรเรอัลมาดริด แต่เจ้าตัวไม่สามารถแจ้งเกิดได้ ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรบาคาโลนา ตามด้วยกรานาดา ก่อนที่เจ้าตัวจะไปพ้นงานเข้าตาสโมสรยูเวนตุส ทีมยักษ์ใหญ่ศึกกัลโช่เซเรียอาของอิตาลี ก่อนที่ทางมาร์เซโล ยาโลจะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสในปี 2014 แต่เจ้าตัวกลับไม่ได้รับโอกาสลงสนาม จนถูกปล่อยยืมไปหลายทีม ไม่ว่าจะเป็นคิโรนา คาราติกาในลีกสเปน ฟูแล่มในอังกฤษ รวมถึงบาวิสตาทีมดังในลีกโปรตุเกส โดยเจ้าตัวลงสนามในดินแดนยุโรปตั้งแต่ปี 2014 ถึงปี 2022 ไปทั้งหมด 113 นัด ในนามทีมชาติติดทีมชาติกินีบิเซาครั้งแรกในปี 2019 ลงสนามไปทั้งหมด 20 นัด ทำได้ 1 ประตู นักเตะที่น่าจับตามองรายที่ 3 เป็นอีกอร์ โมราเอส กองหน้าบราซิเลียนวัย 23 ปี ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สำหรับอีกอร์ โมราเอส เล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกและกองหน้าตัวเป้า โดยเจ้าตัวเริ่มต้นค้าแข้งกับทีมกิเลโมในลีกบ้านเกิด ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปร่วมทีมเรดบูลบรากานติโน โดยลงสนามไปทั้งหมด 12 เกม ยิงได้ 2 ประตูในปี 2020 หลังจากนั้นเจ้าตัวถูกปล่อยยืมไปหลายทีมในลีกบ้านเกิด ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาลิกาโน กิเลโม ริโทโน เอฟซี อินเตอร์นาซิอองนาล ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมบุรีรัมย์ และที่สำคัญอีกอร์ โมราเอส เป็นเด็กในสังกัดของเอเย่นต์ดิเอโก้ หลุยส์ ซานโต ตำนานของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นักเตะที่น่าจับตามองรายต่อมาเป็น อักบาร์ โอตาโคนอฟ กองหลังวัย 28 ปี ดีกรีทีมชาติอุซเบกิสถาน ชุด U23 ของทีมเมืองทองยูไนเต็ด สำหรับโอตาโคนอฟเป็นนักเตะทีมชาติอุซเบกิสถาน ชุดที่ได้แชมป์เอเชียในฟุตบอลรายการ U23 ชิงแชมป์เอเชียในปี 2018 โดยทางโอตาโคนอฟเจ้าตัวลงทุกนัดในศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียในปี 2018 ก่อนที่นัดชิงชนะเลิศจะเอาชนะเวียดนามไปได้ 2 ประตูต่อ 1 ก่อนที่เจ้าตัวจะก้าวไปติดทีมชาติชุดใหญ่ โดยทางโอตาโคนอฟเจ้าตัวย้ายจากสโมสรเมทัลลุสบาคาบัส ทีมในลีกบ้านเกิด มาร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ด ที่ผ่านมานักเตะอุซเบกิสถานย้ายมาเล่นในไทยลีกถือว่ามาตรฐานสูงทุกคน นักเตะที่น่าจับตามองรายที่ 5 เป็นเมวิน ลอเรนเซน กองหน้าลูกครึ่งเยอรมันอังกฤษวัย 29 ปี อดีตกองหน้าทีมเวเดอร์เบรเมนย้ายจากสโมสรนครราชสีมามาสด้าเอฟซีมาร่วมทีมบีจีปทุมยูไนเต็ด โดยฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวลงสนามให้กับโคราชไปทั้งหมด 32 เกม โดยมีส่วนร่วมในการทำประตูถึง 27 ประตู ก่อนที่เจ้าตัวจะพาโคราชคว้าแชมป์ไทยลีก 2 และพาทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 ได้สำเร็จ โดยทางเมวิน ลอเรนเซน เจ้าตัวเคยค้าแข้งกับทีมเวเดอร์เบรเมน ทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาแล้ว รวมถึงทีมเดนฮาร์กทีมดังในศึกเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ โดยฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกที่เจ้าตัวจะได้เล่นบนลีกสูงสุดของไทย หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวโลดแล่นอยู่บนไทยลีก 2 นักเตะที่ 6 ที่น่าจับตามองเป็นลูก้า อาดิช ปีกซ้ายเซอร์เบียวัย 25 ปี เจ้าของส่วนสูง 185 เซน โดยเจ้าตัวเริ่มค้าแข้งกับทีมยักษ์ใหญ่ในลีกบ้านเกิด อย่างทีมเรดสตาร์เบลเกรด ก่อนที่จะย้ายไปหลายทีมในยุโรปไม่ว่าจะเป็นอันเดอร์เลชในลีกเบลเยียม โชโวในลีกฮอลแลนด์ อันกาคูลูในซุปเปอร์ลีกของตุรกี และสโมสรล่าสุดเป็นคูคาลากิในลีกบ้านเกิด โดยฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามกับทีมคูคาลากิไปทั้งหมด 37 นัดทำได้ 7 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ โดยผลงานกับทีมชาติเซอร์เบีย เคยติดทีมชาติเซอร์เบียชุด U18 U19 และ U21 มาแล้ว สำหรับลูก้า อาดิชเป็นนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นปีก มิดฟิลด์ตัวรุก รวมถึงกองหน้าตัวเป้า โดยทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเว็บไซต์ตลาดนักเตะโลก ได้เปิดมูลค่าการย้ายทีมของลูก้า อาดิชย้ายมาร่วมทีมแบงค็อกยูไนเต็ดสูงถึง 1.2 ล้านบาทเลยทีเดียว และนักเตะที่น่าจับตามองรายที่ 7 เป็นเอมิล โรบัก อดีตกองหน้าอนาคตไกลของทีมเอซีมิลานวัยเพียง 21 ปี สำหรับเอมิล โรบักเคยค้าแข้งอยู่ในยุโรปมาแล้วหลายทีม ไม่ว่าจะเป็นฮัมมาบี้ ไฮเคฟี ก่อนที่จะย้ายซบเอซีมิลานในปี 2020 แต่เจ้าตัวกลับไม่สามารถเบียดขึ้นชุดใหญ่ภายในทีมปีศาจแดงดำได้ ก่อนที่ทางเอซีมิลานจะปล่อยให้ทีมนอร์ทไลออนและนอร์ทคอปี้ยืมตัวไปใช้งาน ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายมาร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก สำหรับเอมิล โรบักผ่านการลงเล่นให้กับทีมชาติสวีเดนชุด U16 U17 และ U19 มาแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่านักเตะต่างชาติหน้าใหม่คนไหน ที่น่าจับตามองที่สุดบนเวทีไทยลีกประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ